ครับ สวัสดีครับ
กับคลิปแล้ว
ก็วันนี้เราจะมาแบบเรียล
เรียวทุกวันไม่มีวันไหนไม่เรียว
ๆสวัสดี
กูว่าดีใจเจอเพื่อน
เฮ้เฮ้
ล็อกประตูบ้านกูด้วยดิ
อ้าว
มาทำอะไรเนี่ย
อยากมามาไม่ได้อะ
เออ
ทำอะไรเต้
กินข้าว
เลี้ยงลูกอยู่โอ้โห
มึง
คนเดียวอะ
เออ
โอ้โหสุดยอดเลยเปิดให้หมดทั้งบ้าน
ตรงนี้อ่ะ
คิดซะว่าเป็นบ้านตัวเอง
คือ
ตอนนี้พัดลมดัง
วันนี้เราจะไปซื้อของแต่ว่าเราจะไม่ซื้อของธรรมดาคือตอนแรกผมเป็นคนไม่ชอบพกอะไรแบบเทอะทะก็เลยใช้เป็นเขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรวะ
กระเป๋าเก็บบัตร
โอเคเหรอ wallet
Pocket Wi-Fi มันเรียกว่า
card pocket
card holder
card holder
โอเคเรียกว่า card holder คือผมไม่ชอบที่จะพกกระเป๋าตังค์เพราะว่าถือกระเป๋าตังค์ปุ๊บพอใส่กระเป๋าอ่ะมันจะตุง
ตุงเดี๋ยวคนเข้าใจผิด
ใช่
<laughs>
ก็เลยซื้อเป็น card holder แทนแล้วคือ card holder ต่อมาก็คือยังมีปัญหาอยู่ว่าดูจำนวนบัตร
ล้น
โอเคอันนี้คือเอาออกไปบ้างแล้วนะคือบางอย่างที่ใช้เงี้ยเนี่ยบัตรเติมน้ำมันบัตรเซรีเนตใบขับขี่บัตร member ร้านอาหารดูดิอ่ะเนี่ยมันเยอะมาก
กระจายกระจาย
อ่ะดูมันเยอะมากอ่ะเดี๋ยวมีอีกใบนึง พอใส่ใน card holder อ่ะมันก็จะเนี่ยสภาพมันก็จะแบบไม่เท่าไหร่แม่งพัง
มันบาน
ผมก็เลยไปดูว่าแบบหามี solution ไหนบ้างที่สามารถแก้ได้ก็เลยไปเจออันนึงชื่อว่า Electronic Card Electronic Card ก็คือเนี่ยมันจะเอาพวกเนี้ย
ฟลูส
รวมในบัตรเดียวเหรอจริงปะเนี่ย
เออ
ตื่นเต้น
เฮ้ย
บอกเลยของจริง
เจ๋งแบบได้อะทำงาน
เออ
เฮ้ยกูไม่ให้ ในไทยมันยังไม่ค่อยมาขายก็คือผมก็เลยสั่งของเมืองนอกมาก็โดนไปมันครึ่งหมื่นต่อหนึ่งใบอันนี้เรียกว่าเขาไม่ได้จ่ายนะ Fuse Card โอเค
กูตื่นเต้นว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะมีจอด้วยอันนี้คือยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะเขาเท่าที่ไปอ่านมานะมันคือเหมือนว่าเอาพวกเนี้ยสแกนเข้าไปในนี้แล้วพกใบเนี้ยใบเดียวสมมติว่าเราจะแบบสะสมสมาชิกแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็แบบมันก็เป็นบาร์โค้ดให้เขายิงตรงจอตรงนี้
เห็นเฮ้ย
เฮ้ยโคตรเจ๋งนะฮะ
อีกอันนึงสมมุติว่าถ้าเราจะไปรูดซื้อของใช่ไหมปกติก็รูดมันจะมีรูดกับเสียบถ้าเสียบอ่ะจะเป็นซิมแต่เหมือนว่าแบบนั้นอ่ะเขาไม่ขายแล้วไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
อ่า อืม อ่า อ่า
แต่ซึ่งในไทยส่วนใหญ่อ่ะเป็นเสียบด้วยแต่เครื่องอ่ะมันก็รูดได้เหมือนกันก็เลยซื้อมาลองใช้อันนี้ก็คือเป็นรูดอันนี้คือเป็นแถบแม่เหล็ก
อืม มีแถบรูดเหมือนบัตรทั่วไปเลย
เห็นไหม คือบัตรทั่วไปตรงนี้อธิบายก่อนว่าบัตรทั่วไปตรงนี้มันเหมือนว่ามันไม่ได้เป็นแถบแม่เหล็กแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันเหมือนว่ามันเป็นตัวเลขอ่ะซ่อนอยู่ข้างในเฉยๆจริงๆอ่ะมันก็คือเครื่องนี้ก็คืออ่านตัวเลขตรงนี้แล้วก็มาพอเราใช้เลือกบัตรใช้ปุ๊บมันก็จะมาอยู่ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนตรงนี้ตัวเลขตามบัตรที่เรามีแกนเข้าไปโอ
อ่า อ่า มันจะเปลี่ยนตัวเลขตรงนั้นอ่า อ่า
เคแกะ อันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นี่ก็คู่มือกูไม่ใช้อันนี้คือ
คู่มือ เริ่มพิธีการที่ชาร์จแบตอ่ะ
อ๋ออันนี้คือที่ชาร์จ โอเค
อ่า
อันนี้คือที่สแกนชิบหายแล้วมีตัวแปลงปะวะ
แปลงอะไรวะ
อะไรนะไม่มี เมื่อมา
เลียวจัด
ชิบหายแล้วก็คือเดี๋ยวกลับไปเอาตัวแปลงก่อน
ไป
ไม่งั้นมันเสียบไม่ได้
อ่า
ลุงล็อกประตูให้กูด้วย
โอ้ยแมวเปิดประตูเองได้หรือยังไง
ได้
โอ้ยแมวมึงฉลาดนะ
จริงกูถึงล็อกอ่ะเออ
โอเคเราได้มาแล้วต่อแอปที่ใช้ก็คือว่าจะเป็นตัวนี้
อ่า
ก็เขาเรียกว่า e-card โหลดเอา
อะไร E ย่อมาจากอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม
sign up เราต้องสมัครก่อน
โอ้นี่มีปุ่ม power
นี่พอเราหลังเรา
กรอกข้อมูลเสร็จ
สมัครเสร็จมันบอกว่าให้เรากดปุ่ม power ค้างไว้3วิดูนะ
ให้
จอแม่งเปลี่ยนด้วยเปิดมาให้เป็น 00D956 เราก็จะกรอก 00D9
โอ้โห
ให้ขนมเหรอให้ขนมไม่กิน
เก็บป่ะ
แพงสุดยอดเลย
956เราจะเปิดมิติการถ่ายคลิปแบบใหม่
อ่า
จะทำอะไรก็ทำกดเชื่อม
อืม
มาแล้วครับ connect มาบอกว่าให้ register card ก็แสดงว่าแล้วก็เสียบการ์ดอันนี้คือ
อ่า
connector โอ้ย
โอ้ไฟช็อตเหรอ
เท่เลยว่ะ
อืม
อันเสียบตัวนี้เหรอไอ้
เฟี้ยวอ่ะ
ไม่อันนี้คือตัวชาร์จอันนี้คือตัวนี้อ่านดิ
ที่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอเค
e-charger
โอเค เสียบต่อดิกูรอลุ้นเนี่ยแหละ
ดูนะเสียบ
เป็นไงวะ
ทำไงต่อวะ
อ๋อมันต้องเอาการ์ดรูดแต่ตรงนี้เนี่ย
มุก
เอาการ์ดรูดชี้ฉลาดว่ะ
เออ
คู่มือเราจะไม่อ่านเพราะว่า
เราอ่านไม่ออก
ไปหนึ่งที
โอ้โหแม่งเอ้ย
กด payment card บ้านะมันก็ please add your card
ผมไม่อ่านไม่เห็นจริง
มาแล้วครับ ให้เอาด้านนี้ขึ้นแล้วก็เอาการ์ดอะรูด
ๆโหลด
เราจะเอาบัตรเดบิตก่อน
อันนี้คือเดบิตที่ใช้ประจำเลยวะ
ใช้รูดอะไรคือถ้ามันมี3รูดรูดให้แม่เห็นกับรูดให้แม่ไม่เห็น
อ๋ออันนี้แม่เห็นปะ
อันนี้แม่ไม่เห็น
โอเคงั้นรูดเลย
แต่อันนี้แม่เห็นอันนี้
อันนี้ เอา
อืม
พ่อเห็นด้วย
อันนี้พ่อเห็น
บินมาบ้านเลย
อันนี้เก็บอันนี้ไม่เก็บ
อันนี้รูดปุ๊บเด้งเข้าเครื่องแม่
ทันทีเลยปะอันนี้ก็เก็บเหมือนกันอย่าใช้
โอเคเราจะรูดนะ อ้าว
อ้าว
อย่าทำกูขายหน้าสิ อ๋อหรือว่าช้าไป
ต้องกด นี่ก่อนวะ
เราช้าไปปะ
ไม่ใช่
จอมันชอบดับเอง โอเคต่อเอาผิดการ์ด <laughs> ไม่ทำอย่างนี้สิหรือว่าเราต้องอ่านให้หมด
เออมันต้องอ่านให้หมดกันดิเนี่ย
อืม
โอเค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 
แล้วก็กดสตาร์ทป่ะ
นี่มันต้องกดติ๊กถูกอะไรก่อนมะ
เอาใหม่
อ๋อหรือมันแค่เสียบค้างวะ
ไม่มันต้องรูด
ไม่ต้องรูดเฟล
เฟล
เฮ้ยแสดงว่ามาแสดงว่ามาอยู่
ใกล้มาถูกทางมาถูกทาง
อ้าวหมดอายุเหรอเปลี่ยนเอาไปนี้ก่อนบ้างไม่ใช่ละต้องเอาออกแล้วเสียบใหม่
3 2
กูเครียดเลยกูรอดูเลย
บ้า
ยัง
บ้าแอปไม่ดีเปิดใหม่ ชักเหนื่อยละ
มึงออกมาแล้วเหรอ
มาบ้าง
เฟล
บ้าง
เฟล
เอาละบ้าง
แปลว่าไม่ได้
ต้องได้ดิวะบ้าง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  งงจริงๆเลยแก
ไงดีวะแก
เข้าใหม่ลอง login ใหม่
ออกเข้าใหม่
โอเคตอนนี้เราสมัครใหม่แล้ว ลองดูอีกรอบโบ
สวนขึ้นโบ๊ะ
โบ อีหยังวะยืมการ์ดหน่อยได้ยืมบัตรหน่อยดิ
แล้วบัตรอะไรกูอะ
บัตรเครดิต
บัตรเครดิต
ไม่มี
เดบิต
ไม่มี
เฮ้ยตัวเดียวเลยซุง
มันก็เหมือนกันเนี่ยอันเดียวกันเนี่ยมึงบัตรอื่นอะไรนะ
ไม่เอาบัตรนั้นอะ
ให้บัตรนั้นดิ
ดูดิ
โอ้พระโอ้พระ
โบเบะ
เฮ้ยทำไมของมึงไม่ขึ้นเลยวะ
โอ้เดี๋ยวบัตรกูหัก โอ้เลิกไม่ได้มึงโดนหลอกมึงโดนหลอกเนี่ย
ขออีกที
โอเคชัดละ
ชัดแล้วชัดว่า
เดี๋ยว
มึงโดนหลอกไปเก็บ
อย่าพึ่ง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 
มองกล้องซุงมองกล้อง ความรู้สึกตอนนี้นะครับมันอยู่ที่สายตาซุง
6,000
เราจะ reset บัตรใหม่ ครั้งสุดท้ายโอเค connect ละ
ชั่วโมงกว่าที่เราเสียไป
ที่เรางมมาคือเราต้องกดไป member card
โอเค
ป้างเฮ้ยขึ้นแล้ว
มา
มันให้ใส่ card name ว่าเป็นการ์ดอะไร GB
สมาร์ทใบที่หนึ่งผ่านไป
เอาละครับใบที่สอง ขึ้น
ได้เลยเว้ย
ตอนนี้เรามีสองใบแล้ว มีสองใบแล้ว ต่อมาเราสแกน
บัตร
แบบนี้
member
เพราะว่าเราไปกิน
บัตรสมาชิก
ชาบูแล้วก็กดสแกนเป็นบาร์โค้ด บาร์โค้ดอ่ะแล้วก็สแกนบาร์โค้ด
โอเคได้แล้ว
อ่ะป้างเรามีสามใบแล้ว
โคตรเจ๋งอะ
มาดูกันบัตรกูอ๋ออยู่นี่อ่ะ KS Debit ฮะ
อ๋อมันจะขึ้นอย่างนี้เลยแล้วอันนี้ไปให้เขาเลยนะ
แล้ว เราก็เอาไปรูด
เฮ้ย
SCB Debit ปัง แล้วก็ไปรูดอีกอันหนึ่ง
ให้ค่ะ
UNI
ปัง
UNI เขาไม่ได้เป็นแบบรูดแล้วให้เขายิงบาร์โค้ดจากตรงนี้ว่าบาร์โค้ดนี้ก็คือบาร์โค้ดนี้นี่เห็นเลขป่ะอันเดียวกัน
ปะ
ยังเห็นป่ะมันมี
เห็นแล้วเห็นแล้ว
security setting มันมี3ระดับคือระดับแรกอ่ะก็เหมือนว่าเราแค่พกไว้ไม่ต้องใช้โทรศัพท์ก็ได้รูดเลือกเอาเลยผมเปลี่ยนเป็น
อ่า อ่า อ่า
level 2 level 2คือต้องใส่
อ่า
passcode ก่อนผมตั้ง passcode ไว้คือปุ่มกลางหมดเลย
เข้าได้
พอเข้าได้ปุ๊บเราก็ค่อยมาเลือกว่าเราใช้อะไรเนี่ยเห็นป่ะ
อ๋อ
เมื่อใช้ปุ๊บต้องกดโค้ดก่อน
อ๋อ
เข้ามาครบปุ๊บมันถึงให้ใช้บัตรได้
อ่า
อันต่อไปคือเลเวล3ต้องกด
ใกล้โทรศัพท์
passcode ตรงนี้ต้องอยู่ใกล้โทรศัพท์ด้วยสมมติว่ามึงขโมยบัตรกูไปใช้แต่กูไม่ได้ไปด้วยมันไม่ได้เห็นว่าโทรศัพท์อยู่ในละแวกนั้นอ่ะมันก็จะรูดไม่ได้ก็กลายเป็นบัตรพลาสติกปกติ
อ่า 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 ก็คือระดับสามดีที่สุด
ใช่ต่อไปก็เราจะเอาไปลองรูดซื้อกล้องใหม่
อ่า ว้าซื้อกล้องว่ะซื้อกล้อง
เราจะไปลองซื้อกล้องใหม่กันดูว่า
ซื้อกล้องแจกนะครับ <laughs>
เราจะไปลองซื้อว่ามันรูดได้จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าในไทยมันยังไม่ค่อย support บัตรแบบนี้เท่าไหร่แล้วคืออยากลองเฉยๆก็เลยลองซื้อมาเล่นดูก็เดี๋ยว
เหลือครับ
ไม่เหลือ
<laughs>
ลองเดี๋ยวเราจะไปซื้อกล้องจองกล้องไว้ก็
กล้องตัวเก่าให้ใคร
ให้ศัตรูเราก็จะเอากล้องใหม่ถ่ายกันภาพมันก็จะเป็นคนละแบบละคิดว่านะมันก็จะไม่กลืน
อ่า อ่า ใช่แต่มุมกล้องแย่เหมือนเดิม
ไปกับเครื่อง แต่มุมกล้องนี่ก็คือสเปะสปะเละเทะเหมือนเดิม
คน คนถ่ายเหมือนเดิม
ไปเจอกันที่ร้านกล้องครับไม่ต้องเอาบัตรนี้รูด
<laughs> เออ แต่ว่าเพื่อน
กูเอาไมค์ไว้ไหนวะ
เอ้า
เฮ้ยอะไรกูวะเนี่ยวันนี้
มึงเบลอตั้งแต่เช้าเมื่อคืนมึงไปทำอะไรมาวะ
มึงถามมึง
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเจอละอันนี้คือไมค์อยู่แม่เก็บไว้ในห้องนี่คือเป็นไมค์
อยู่ไหน มืด
shotgun ตัวใหม่ของ sony
shotgun นี่ลูกสองปะ
shotgun ก็คือว่าถ้าเดินมาใช่ถ้าพูด shotgun อ่ะแสดงว่าให้นั่งหน้าจะแบบขอนั่งหน้าเป็นศัพท์ฝรั่งไปกับเพื่อนหลายคนใช่ไหมบอก
อ่า
shotgun แสดงว่าคนที่พูด
อ่า
shotgun อ่ะจะได้นั่งหน้าข้างคนขับ
อ่า
เป็นวัฒนธรรมฝรั่ง
โอเค
นี่เป็นไมค์ shotgun ของ sony เห็นก็เข้าได้นะครับผมอยากได้เลนส์ <laughs> มันไม่มีขายในเว็บ
อ่า อ่า
sony แล้วก็ไม่มีขายในเว็บกล้องไม่มีอะไรเลย
ไม่มีขายในไทยจบ
ผมก็เลยโทรไปหา Big Camera Big Camera เข้าได้นะครับ
อ่า อ่า
<laughs> พอโทรหา Big Camera บอกว่ามีมาไหมเขาบอกเขาต้องเช็คก่อนพอไปเช็คมาก็คือว่าเขาบอกว่ามีมาแบบน้อยมากแค่แบบไม่กี่สิบตัวก็เลยโทรมาว่าที่ไหนมีบ้างในกรุงเทพก็คือไปหาไม่ได้ก็คือว่าสาขาพระราม2ก็เลยโทรสั่งเอามาเลยเอาไมค์มาก่อนกล้อง
อืม อ่า get ไม่งง
งงปะ และนี่คือใช้กับยี่ห้ออื่นไม่ได้ก็คือถ้า sony ก็ต้อง
sony อย่างเดียว
sony เพราะว่าไมค์ตัวเนี้ยไม่มีสายดูมันมาตรงเวลาตลอด
อ่า มันไม่มีสายกูขอโทษกูคิดไม่ทัน
เงียบ ก็คือเสียบบนที่เสียบแฟลชก็ใช้ได้เลย
อ๋อคือมันเชื่อมกันได้เลยอะนะ
ใช้ได้เลยยังไม่จบคลิปนี้มันจะเป็นรีวิว gadget ของซุง
อ้าวโหแม่งของเล่นเยอะจังวะคลิปมึงเปิดผิดฝั่งเพื่อนเปิดอ๋อ
ถูกแล้ว อันนี้คือ
ที่แต่ง หน้า
Talking Dick
Talking Dick
Make Up Picago
เป็นสีโกแต่งหน้า
ถ้าดูเนี้ยคืออะไร
power bank บ้างเครื่องสำอางบ้าง
โอเคอันนี้มันคือคอมพิวเตอร์ย้ำนะไม่ใช่แท็บเล็ตนะ
ดูมือเล็กเท่ามือสูง
คอมพิวเตอร์
คือเล็กมาก
นี่คือคอมพิวเตอร์ดู
ว้า
เขาเพิ่งส่งมาให้เมื่อวานบอกเอาไปลองเล่นดูคืออันนี้ยังไม่มีขาย
เจียวฟ้า มันพับได้แบบเหมือนแท็บเล็ตเลยนี่ฮะ
ใช่คือจริงๆก็ไม่รู้หรอกว่ามันพับได้สักพักตอนแรกงอใช่ไหมเงี้ยสักพักงอไปมาอ้าวเฮียมันไปได้อีกแก๊กว่ะพอไปก็อ๋อโอเคเป็นแท็บเล็ตได้มันรัน
จัด เมื่อวาน โอ้โห
Windows 10 อันนี้คือพอร์ต
เห็น
ลองเล่นละเมื่อวาน โอเคอันนี้ก็คือเข้ามาหน้า home อันนี้คือเมาส์นะเนี่ยเล็กๆนะเห็นปะเล็กๆนะคือเมาส์เนี่ยเห็นปะดูดิพอเลื่อนก็กลายเป็นเมาส์ซึ่งระบบคลิกก็เหมือนเมาส์เลยแต่พอ
อ่ะ เล็กนะเห็นแล้วเห็นแล้ว
double click มันก็ขึ้นมา2อันปิดอันนี้ก่อนเป็นไงวะ
ย้อนกลับปะเอ้ยมัน touch screen ได้ด้วย
ใช่มัน touch screen ได้ด้วยเราลืมบอกปกติไม่ใช้ Windows 10
ใช้แต่อะไร
ใช้ Windows 7
ไปสักหน้าหนึ่ง
โอ้
ได้แล้ว
อันนี้ก็คือว่าเป็นเหมือน My Computer เป็น
Microsoft
My Computer เลย คือมันเด้งเข้าจอเดสก์ท็อปไม่ได้ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นอะไรไม่รู้
คือกดไม่เป็นอันนี้ก็คือเป็น gadget อันหนึ่ง
ได้มา
เพราะว่าปกติถ้าใช้ iPhone อะไรอย่างเงี้ยมันก็บางอย่างมัน
พิมพ์ไม่สะดวก
ใช่พิมพ์มาสะดวกพิมพ์เร็วกว่ามันสะดวกแต่หมายถึงว่าบางอย่างมันโชว์มอนิเตอร์ใน
อ่า
iPhone ไม่ได้เช่นแบบกราฟ YouTube อะไรเงี้ย
อ่า
มันต้อง analyze ในคอมก็อันนี้คือช่วง
อ่า
gadget เป็นคนชอบเล่น gadget เห็นอะไรจะแบบชอบสั่งก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกล้องเขาโทรมาบอกผมว่ากล้องมาถึงประมาณเป็นอาทิตย์แล้วไม่มาเอาเหรอ
ปรากฏไปถึงเขาขายกล้องไปแล้ว
ไม่กำลังทำเรื่องผ่อนอยู่
อ๋อ
ทำเรื่องบัตร
ระดับสูงไม่ต้องผ่อนแล้ว
เดี๋ยวเจอกันหน้าหมู่บ้าน
ไม่เกี่ยว
อะไรวะ
กูมีตากล้องแล้ว
โอเคหันมา
จักรยานไปฟิวเจอร์
อยู่ๆเลย
โอเค เราขับผ่านเจอเพื่อน แม่งบอกไปด้วยโอเคก็ให้มันไปด้วย
โอเคของ
เร็วๆปั่นเร็วๆเราก็จะเอาตากล้องเราไปคนนี้คือเป็นตากล้องที่ช่วยถ่ายเป็นทีมงานเบื้องหลัง
สุดยอดครับ เบื้องหลัง
ไม่ค่อยได้ออกหน้าแต่เดี๋ยวนี้ชอบออกหน้าเพราะว่าอยากได้ยอด
ของจริงเพื่อคุณภาพของคลิปที่ดีไง
โอเคเจอที่ร้านกล้องโดยที่มีตากล้องเพิ่มหนึ่งคน
โอเค โอเค
แบบบังเอิญ ชีวิตกูจะเลียวทุกวันแล้ว
ของจริง มึงมาซื้อกล้องให้กูกูซึ้งใจมาก ขอโทษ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 
อะไรเดี๋ยวเราจะพอเราใช้เสร็จใช่ป่ะเราปล่อยเช่าเลย เอ้แถมเมมด้วย
เฮ้ย ได้เมมว่ะ
บัตรรูดได้
ได้ครับได้ครับได้
ปกติมันรูดหรือมันเสียบพี่
รูดแล้วก็เสียบด้วย
มันรูดอย่างเดียวไม่ได้
มันต้องเสียบด้วย
อ๋อต้องเสียบด้วย
ใช่ครับ
เอาละเสียบแล้วอ๋อ อันนี้คือไมค์ เสียงแม่งโคตรก๊อตเสียงคัดเสียงรอบข้างอ่ะดีกว่า
ไปบอกราคาที่สงวนอยู่ที่เท่าไหร่
11,000เมื่อตอนซื้อก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่พี่เขาบอกว่าของต้องเข้าไม่ค่อยมีนะพี่ครับที่นี่มีแบบนี้
นี่แหละครับ
นี่
ไอ
เข้าแล้ว
แตกหนึ่ง
มีขายที่นี่แล้วใช่ได้เลยได้ของเลย
อ่า
อ้าวกูจะไปรีบซื้อทำไมวะเนี่ยโอ้โหชัดเจน
มึงซูมที่นี่มีกี่ตัวครับพี่
เดียว
อ๋อ
โอเค
ของไม่ค่อยมีมันจะมีเฉพาะบางสาขาที่ขายแบบ sony ดีๆอะไรประมาณเนี้ยอันเนี้ย
อ๋อหนึ่งก็คือว่ามันเป็นปัญหาก็คือว่าเหมือนเราพอเราออกกองช่องไปอ่ะมันก็เป็นปัญหาที่ว่าออกกองทุกครั้งเราต้องซื้อถ่านเปลี่ยนทุกรอบ
กูเพิ่งรู้นะเนี่ยไมค์ต้องใช้ถ่าน
ใช่ไม่ต้องใส่ถ่านแล้วแบบคือมันไม่ค่อยมีคนชอบเช็คไว้ว่าแบบ
ใช่
ไม่เปิดอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วแบตแม่งชอบหมดก็เลยถ้าตัวนี้ก็เสียบทีเดียวก็จบ
ใช่ หมดปัญหา
มันใช้ไม้นี้เลย
ดูจากกล้องไปเลย
เปิดเอง ครับ
อันนี้เปิดอยู่นะ
อ๋อเปิดอยู่อันมันเป็นกี่แกนนะพี่
ใช่ครับตัวนี้เป็น5แกน
5แกนสภาพเมื่อกี้คือเปิดแล้ว เขาบอกว่ารุ่นเนี้ยโฟกัสเร็วที่สุดเพราะว่ามีปัญหาอีกอย่างนึงก็คือว่าโฟกัสแม่งแบบชอบหลุด อันนี้คือ track หน้าแบงค์นะมึงยืดเข้ามายืดอันเนี้ยมันล็อกตาเป็นนู่นเลยวืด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 
ไกลไป
1,602
มันไม่เห็นเนี่ยมันไม่เห็นเดี๋ยวเราจะเอากล้องเนี้ยขึ้นแทน1 2 3ถอยออกถอยออกไกลไกลถอยไกลถอยไม่ใช่ยกออก
มันตามตลอดเลยวะ
เนี่ยเอาอย่ายกซ้ายยกขวาดิ
ขึ้นลง
ไม่ขึ้นเข้าโอ้โห
อ้าว
เป็นไง
เร็วเร็วอยู่
47,980 บาทค่ะ
48,000ไป47,980 บาทอีก
อันนี้คือบัตรที่เราลองไว้คือผมเก็บ อ้าว
มึงกด power ค้าง
ลืมเปิดโทษระดับ3ไว้
มาแล้ว
มาแล้ว
แต่รหัส
ใส่ passcode ก่อน ป้าเอา SCB Debit รูดแล้วกันเดี๋ยวเราจะให้ลองให้พี่เขารูด
ไป
SCB ครับ
เนี่ยมันต้องให้เสียบพี่ขออนุญาตนะ
อ๋อต้องเสียบ
ขายไม่ได้
เรียบร้อย เกมอันนี้ติ๊กอันนี้ได้ไหมไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อนี่คือของคนไทยคือต้องเสียบด้วยไอเวแล้วกูซื้อทำ
กระทืบ กระทืบทิ้ง
5,000 เลยนะ
สุดท้ายกลับไปใช้บัตรเดิมเป็นตังฝากดีกว่าใช่ไหมล่ะ
<laughs> สรุป
แล้วไงต่อ
เกมมานี่
เรียบร้อย
โอเคเราจะมาลองไมค์3 2 1
ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แถมให้อีก5
นี่คือแบบไม่ใส่กล้องเราจะลองแบบใส่ไมค์ดูเสียงมันจะต่างกันขนาดไหนแบงค์พูด
ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 save
อันนี้มากูพูดด้วยฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 save นี่ลูกรักตั้งชื่อให้ลูกนะ
เดี๋ยวลองดู
ลูกเป่าแห้ง
ไม่รักหรอกเดี๋ยวกูปล่อยเช่าแม่งเลยไปแล้วจ้า 48,000 ไป ก็คือว่าเราก็จะกลับบ้านแล้วก็ตอนนี้เราจะเอาไปปล่อยเช่าถ้าโชคดีก็อาจจะได้เช่าของเราไปเพราะว่าแม่งแพงเพราะแม่งแพงเราก็ต้องหาให้รายได้จากมันใช่ไหมเดี๋ยวปล่อยเช่าไปดูในกลุ่มตามกลุ่ม sony
ไม่ใช่อันนั้นไม่
โอเค
ก็แค่นี้จบแล้วครับสรุปว่าไอ้บัตรหานี่ก็ใช้ไม่ได้
สรุปอันนี้คือบัตรอะไรครับบัตรอะไรครับบัตรซบ
ไม่ อันนี้ <laughs> อันนี้คือเหมือนเอาว่าเอาไว้เติมน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้แต่เอาไปรูดไม่ได้ ATM อ่ะ
ไม่รู้
ลองเลยปะล่ะ
อันนี้ถ้าเครื่องนี้พังผมขอโทษนะใช้พาณิชย์
ส รุปมันแดกบัตรเข้าไป
เออ
ไม่ได้ bye bye
ใช้อะไรไม่ได้เลย
bye bye
โง่ใส่กลับด้านวะ
โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่
เปลี่ยนเป็นของ
SCB
SCB
bye bye
ไปซุงไป
ทิ้งทิ้ง ทิ้ง
เอาบัตรโอเคอันนี้คือใช้ไม่ได้เดี๋ยวไปหาวิธีใช้เดี๋ยวลองถามตัว customer support ดูว่ามันใช้ยังไงโอเคบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า
I won't let you down, no, I won't let you down. I won't.